สวัสดีครับ <coughs> คลิปนี้ เป็นคลิปเกี่ยวกับการจีบสาวนะครับ ก็พอดี ไอช่องที่ผมดูอะครับเขาก็มีการพูดถึงว่า อย่าทำ7สิ่งนี้เวลาแชทจีบสาว อ่ะผมก็ฟังมานะครับ ก็ ผมก็จะไม่ได้มาพูดตามเขาหรอกครับผมจะมา พูดประสบการณ์ของผมแล้วกันครับ สิ่งที่ คุณควรจะคุยกับสาวนะเวลาโทรคุยกันหรือว่าแชทคุยกันหรืออะไรก็ตามใน ระยะแรกนะครับ ครั้งแรกๆเลยเนี่ยครั้งแรกเลยก็ได้นะครับ มันไม่ใช่คุยเรื่องการเมืองไม่คุยเรื่องศาสนาครับ ไม่คุยเรื่อง ตัวเอง แบบว่าเฮ้ยเธอ เราอ่ะแม่งเรียนเก่งว่ะ เฮ้ยเธอเราแม่งแบบว่าเรียนเมืองนอกว่ะเฮ้ยเธอเราบ้านโคตรรวยเลยเฮ้ยเธอเราเป็น หลานรัฐมนตรีอย่างนี้ สาวเขาไม่ค่อยอยากคุยครับเขาไม่ได้สนใจเขาไม่ต้องการตรงนั้นครับ คือคุณต้องเข้าใจว่าสาวมันต้องการอะไรก่อนนะ ผมทำการทดลองมา เยอะละ คือลองแบบบ้าๆบอๆด้วยลองแบบจริงจังลองแบบอะไรด้วยนะ หลายแนวเพื่อจะหาคำตอบว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราควรจะคุยอะไรกับสาวนะครับ ซึ่ง จริงๆเนี่ย ผมว่าผมน่าจะเปิดสอนนะเพราะว่า มันน่าจะคิดเงินนะเพราะว่ามันอะไรอ่ะมันเป็นสิ่งเป็นความรู้ที่ผมต้องลงทุนไปเยอะนะ ในการที่เรา จะทำอะไรบ้าๆบอๆคุยบ้าๆบอๆกับสาวเนี่ย ผมก็ลองแบบเปิดประเด็นเลย เนี่ย ที่ให้เบอร์พี่มาไงจำพี่ได้เปล่าพี่ที่ดูรวยๆอ่ะ แล้วพี่เนี่ยนะก็ ไม่ค่อยขอเบอร์ใครหรอก เพราะว่า ฐานะมันดีอ่ะสาว ติดอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย สาวแม่งยีเลยครับแม่งผมก็งงเลยแบบว่าพูดเคลียร์อะไรวะ <laughs> อันนี้ผมก็ทดลองครับก็ไม่ใช่ว่ามาพูดโดยไม่ทดลองผมทดลองมาแล้วว่าสาวพูดแบบนี้สาวมัน ไม่สนใจครับสาวแม่งบอกว่ามึงบ้า หรือว่า คุณจะ เรื่องแบบชวนคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงอะไรแบบเนี้ย สาวมันก็ไม่สนใจครับ นะครับเพราะว่า มันไม่ได้อยากจะฟังวิจารณ์บันเทิงครับมันเราไม่ใช่ซอเจ็ดไม่ใช่อะไรพวกแบบ ชมรมวิจารณ์บันเทิงนะสาวมันไม่อยากฟังอะครับเรื่องหนังเรื่องละครเรื่องเพลงเรื่องอะไร เนาะ คุณอาจจะแบบว่าพี่ฟังเมทัลลิก้านะแต่บางทีพี่ก็ฟังโมซาร์ทนะ ส่วนเพลงไทยพี่ก็ชอบ บาวีอะไรแบบเนี้ย สาวแม่งแบบว่ามันไม่สนใจครับมันไม่อยากคุยด้วยครับ หรือคุณชวนมันคุยเรื่องพวกเนี้ยสาวมันก็ไม่อยากคุยครับ เพราะว่ามัน ไม่ได้อยากจะมาแสดงความเห็นเรื่องบันเทิงกับคุณ คือคนเราอ่ะ ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมันไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ครับที่มันคุยกันเนี่ยมันไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้หรือการเมืองเงี้ย คุณไม่ต้องไปคุยกับมันครับเสียมันไม่ได้ผลนะ ต่อให้คอเดียวกันเลยนะครับแบบว่าอ่ะ ชอบนักการเมืองคนนี้ชอบแนวคิดแบบนี้ เหมือนกันแต่มันก็คุยกันไม่ได้ครับไม่มีประโยชน์คุยกันไปสาวมันก็ไม่ได้อยากคุยครับ แล้วก็ เรื่องอะไรอีกอ่ะ เนี่ยคือเรื่องแบบนี้มันอย่าไปคุยครับสาวมันชอบคุยเรื่องอะไรหนึ่ง จะพามันไปกินอะไร จะพามันไปเที่ยวที่ไหน แค่นี้ครับเดี๋ยวพี่จะชวน ว่าจะว่างไหมเนี่ยเย็นเนี้ยเดี๋ยวพี่ชวนไปเที่ยวพัทยากันใกล้ๆขับรถชิวๆแป๊บเดียวถึง แล้วก็จะได้ไปกิน อาหารทะเลแซ่บๆสาวมันจะอยากคุยครับไปพัทยาเหรออุ้ยไกลจังไปแค่ ศรีราชาก็พออะไรแบบนี้สาวมันจะคุย แต่ถ้าคุณจะ แบบพูดไอ้เรื่องที่ผมบอกอ่ะมันสาวมันไม่คุย แล้วก็ บางทีเนี่ยสาวมันก็จะคุยนานด้วยนะถ้าคุณคุยเรื่องที่สาวมันชอบคุย เช่น เรื่องเสียว คุณอาจจะบอกว่าเอ้ย ไม่ได้หรอกไปคุยเรื่องเสียวกับสาวๆคุยกันครั้งแรกทำไมคุยเรื่องเสียว คุณครับ ผู้หญิงมันชอบคุยเรื่องเสียวครับผมบอกได้เลยผมลองมาแล้ว เปิดประเด็นเลย บางคนอ่ะผมลองเลยเปิดประเด็นเลย น้อง ตอนเรียนอ่ะ ล่อผู้ชายมากี่คนแล้วล่ะ ทำเป็นเปล่า ไหนลองเล่าให้ฟังดิว่าทำยังไง แม่งเล่าครับแม่งคุย เฉยเลย มาเจอกันเนี่ยมันบอกว่าโอ้ประทับใจมากเลยพี่อู๋ถามอะไรก็ไม่รู้ มันเสียวอะเลยคุยเลย นี่มันแปลกไหมครับคือสำหรับผู้ชายอาจจะคุณอาจจะคิดว่ามันแปลกใช่ไหม คือผมก็ว่าแปลกไงแต่ปรากฏว่าไอ้คุยเสียวเนี่ยสาวแม่งชอบคุยที่สุดครับ คุณจะไปคุยเรื่องอะไรที่มันลำบากลำบนอะไร ไม่ต้องวิชาการไม่ต้องแบบว่าเรามาคุยเรื่องปรัชญาของ เต๋ากันดีกว่า แล้วเดี๋ยวพี่จะ ต่อด้วยปรัชญาของเซน และอริสโตเติลนี่พี่มีความรู้เยอะอะไรแบบสาวมันไม่คุยครับ คุณแต่คุณจะคุยเรื่องอะไรแบบนี้คุณก็ คุย ผัวเก่าเป็นไงตอนนี้มีผัวอยู่เปล่าอ่ะแล้วเอากันยังไงอ่ะเอากันบ่อยไหม ผัวเก่งไหม อะไรแบบนี้สาวมันชอบคุย เขาก็ทำได้นะแต่ว่า เขาทำไม่ค่อยถูกจุดอะไรแบบนี้ ของเขาก็ใช้ได้ขนาดก็พอได้อะ เขาสาวมันชอบคุยครับเนี่ยชอบแบบนี้แบบนั้น อยากโดนมัดบ้างจัง อะไรแบบเนี้ย ได้นะคุยได้คุยได้ครับคุยได้ คุยคือคุยดีเลยแหละสาวมันจะชอบคุย เรื่องพวกเนี้ย เรื่องลามกจกกระเปรตเนี่ย หรือแบบ ไม่ได้โดนมานานแค่ไหนแล้วล่ะ สาวมันก็แบบ ก็ไม่กี่เดือนหรอกเพิ่งเลิกกับแฟนไป 2-3 เดือนก็เลยไม่ได้โดนอ้าวแล้วทำไงช่วยตัวเองเหรอ โหแม่ง เพลินเลยคุยเพลินเลยครับไม่ยอมวางอ่ะคุยไม่ยอมวางอ่ะ ผมลองมานักต่อนักแล้วพอคุยเรื่องนี้แม่งไม่ยอมวางตอนแรกว่านี่เดี๋ยวต้องไปทำนั่นทำนี่เดี๋ยวจะต้องไป อย่างนี้อย่างนั้นนะเสียจะวางละวางละเดี๋ยววางละ พอคุยเปิดประเด็นเรื่องเสียวเท่านั้นแหละครับโอ้โหมึงเอ้ยคุยไม่วางอ่ะ แล้วถ้าเป็น สาวแบบ วัยรุ่นนะครับวัยที่กำลังอยากรู้อยากเห็นอะไรแบบนี้ พอคุยเรื่องนี้คุณเอ้ยแม่งคุยทั้งคืนอ่ะคุยไปคุยมาแม่งโทรมาเรียกเลยแม่งไม่ใช่โทรมาเรียกก็คุยกันอยู่นะแม่งบอกมาหาเราที่บ้านสิเนี่ยพ่อแม่คงหลับไปแล้วแหละเดี๋ยวเราแอบเปิดประตูให้ จบเลยครับจบเลยคือคุณไม่ต้องไปคุยเรื่อง โอ้โหคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะ อะไรไม่ต้องคุยครับมันไร้สาระ สาวไม่ชอบ สรุปคือ คุยเรื่องอะไร คุยเรื่องเสียวครับ สาวที่มันให้เบอร์เราเพราะมันอยากเสียว แค่นั้นเอง คุณสาวมันไม่ได้ให้เบอร์คุณเพราะว่า มันอยากจะศึกษาปรัชญามันไม่ได้อยากจะเรียนวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะ มันไม่ได้อยากจะให้คุณมาแก้สมการ แคลคูลัสให้ไม่ใช่ สาวมันให้เบอร์คุณเพราะว่ามันอยากเสียวคุณก็ต้องจัดให้ตรงประเด็นครับ แค่นั้นเทคนิคง่ายๆ คุณไม่ต้องมาว่า7สิ่งอะไรที่ควรคุยไม่ควรคุย ง่ายๆครับเรื่องเดียวที่ควรคุย นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ